ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานกุศลผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถพร้อมปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองคู่ณวัดซำเตยหรือวัดสวนป่าสมุนไพรหมู่ที่สองตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกงานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา มีอุปสมบทหมู่ฟรี ติดต่อโทรศัพท์ได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน งานนี้ทางวัดคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ร่วมกันจัดงาน อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดซำเตยหรือวัดสวนป่าสมุนไพรหมู่สองตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกงานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวก อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เรียนเชิญสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมงานกุศลผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตอุโบสถพร้อมปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองคู่ณวัดซำเตยหรือวัดสวนป่าสมุนไพรหมู่ที่สองตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกงานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกา มีอุปสมบทหมู่ฟรี ติดต่อโทรศัพท์ได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก เชิญจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เจ็ด หก มีมหรสพชมฟรีตลอดงาน งานนี้ทางวัดคณะกรรมการวัดศิษยานุศิษย์พ่อค้าประชาชนข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ร่วมกันจัดงาน อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดซำเตยหรือวัดสวนป่าสมุนไพรหมู่สองตำบลดินทองอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกงานเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พศสองพันห้า ห้าร้อยห้าสิบแปด มีมหรสพชมฟรีตลอดงานการเดินทางสะดวก อย่าลืม อย่าลืมไปทำบุญครั้งนี้กันให้ได้นะครับ